เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 23 เมษายน 2565 ที่ห้อง The Grand Ballroom โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี พรรคมวลชนสยามได้จัดประชุมใหญ่ครั้งที่ 1 ปี 2565 โดยมีนายทรงศักดิ์ ภูขามคาม หัวหน้าพรรค พร้อมกรรมการและสมาชิกพรรคกว่า 280 คน เข้าร่วมประชุมท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมาก โดยในการประชุมวันนี้ นายทรงศักดิ์ ภูขามคาม หัวหน้าพรรคมวลชนสยาม ได้เป็นผู้เปิดงาน พร้อมชี้แจงขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค พร้อมทำการเลือกหัวหน้าพรรคและเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่เป็นพรรคไทยสมาร์ทหรือ Thai Smart Party โดยผลสรุปการเลือกหัวหน้าพรรคเสร็จสิ้น หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทคนใหม่คือ นายเกียรติภูมิ สิริพันธุ์ โดยมีนายกาญจน์กฤติ คันธชัย เป็นเลขาธิการพรรคพร้อมทั้งกรรมการพรรคชุดใหม่ โดยชูนโยบายปลดหนี้เกษตรกร ประชาชนต้องได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เตรียมส่งผู้สมัครสสครบทุกเขต ตั้งเป้าเป็นรัฐบาลกวาดที่นั่งสสทุกภาค พร้อมชิงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โดยนายเกียรติภูมิ สิริพันธุ์ หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทคนใหม่ เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการการเมืองมาหลายปี ด้วยดีกรีจบปริญญาโท จากสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์หรือ MIT โดยได้รับทุนจากรัฐบาลไทย และเป็นผู้ก่อตั้งแฟนเพจ Facebook Bangkok Smart City ที่เน้นเรื่องดูแลความปลอดภัยของกรุงเทพด้วยกล้องวงจรปิด โดยนายเกียรติภูมิ สิริพันธุ์เคยศึกษาโครงการไฟฟ้าจากพลังงานลม เพื่อหวังช่วยประเทศในการลดต้นทุนการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า โดยได้ใช้พลังงานจากธรรมชาติ เมื่อปี 2557 ได้รับรางวัล CEO Thailand Award 2014 ผู้บริหารแห่งปี 2557 ผู้เป็นแบบอย่างการขับเคลื่อน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทย โดยการลดต้นทุนการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ทดแทน ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานสะอาดและปลอดภัย โดยนายเกียรติภูมิ สิริพันธุ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ชูนโยบายในการหาเสียงปลดหนี้เกษตรกรนำเทคโนโลยีล้ำสมัยประหยัดต้นทุนการผลิตมาให้เกษตรกร และสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดประยุกต์ใช้พลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์และกังหันลม นายเกียรติภูมิ สิริพันธุ์ได้กล่าวว่าพรรคไทยสมาร์ทนั้นจะมีชื่อพรรคเป็นสีเขียวบ่งบอกว่าเราจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดจะทำทุกที่ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัย และในวันนี้สมาชิกทุกท่านได้พร้อมใจใส่เสื้อสีเขียวเข้าร่วมประชุมเป็นการสนองนโยบายของพรรคอีกทั้งตนเองต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านได้ไว้วางใจให้ตนเองเป็นหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทด้วยความรู้ความสามารถประกอบกับประสบการณ์ตนเองจะนำเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างเช่น AI Wi-Fi มาใช้อำนวยความสะดวกให้ประชาชน การประยุกต์ใช้พลังงานสะอาดจากเซลล์แสงอาทิตย์และกังหันลมจะทำให้ลดค่าใช้จ่ายจากพลังงานแพงๆเช่นน้ำมัน จึงอยากให้พี่น้องประชาชนให้โอกาสคนใหม่ๆพรรคการเมืองใหม่ๆในการเข้ามาบริหารประเทศให้พัฒนากว่าที่เป็นอยู่เพื่อประเทศไทยจะได้เจริญก้าวหน้าและเศรษฐกิจที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป